สวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับ
อ่า StarMarket มันคืออะไรไอ้ตลาดดาวเนี่ย <laughs> ในของจีนเนี่ยมันมันเป็นดาวรุ่งหรือเปล่าครับอาจารย์ครับอืม
เออ เมื่อเมื่อวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันครบรอบสามปี
ครับ อ๋อ
ของการจัดตั้ง StarMarket นะฮะ
ครับ
เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามันได้ก่อเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เมื่อสามปีที่แล้ว นะครับ
ครับ
ก็เลยครบรอบสามปี ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ และข้อสำคัญนะฮะ คนที่ริเริ่มเรื่อง StarMarket เนี่ยนะฮะ นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยทราบนะฮะ จริงๆแล้วคนที่ ให้ความสำคัญอย่างมากเลยก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อ๋อ
นะเรียกเรียกว่าเป็นเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะฮะ
ครับ
ที่เอ่อที่ทำให้เกิด ตลาดหุ้นที่เป็นไฮเทคทั้งหลายเนี่ยขึ้นมานะครับ
อืมผมไม่น่าเชื่อนะ
เอ่อนะครับ เพราะว่า เพราะว่าได้เพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้ประกาศไว้ตั้งแต่เดือน November ของปี สองพันสิบแปด นะครับ ว่าจะต้องมี new board นะของไอ้ สต็อก อ่าอ่าช่างไห่อ่า Stock Exchange นี่นะฮะ
ครับ
ขึ้นมาใหม่ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันก็เลยเริ่มได้ก่อเกิดไอ้ StarMarket ขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ก็อีกประมาณสัก สักสักครึ่งปีต่อมานะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า ตลาดนี้ก็เติบใหญ่อย่างค่อนข้างมากและรวดเร็ว นะครับ รายละเอียดเท่าที่ผมลองประมวลข้อมูลมาได้นี่นะครับ ก็ปรากฏว่า นะจนถึง นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะ StarMarket เนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆจดทะเบียนอยู่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บริษัท
โอ้ไม่น้อยทีเดียว
นะครับ ในช่วงเวลา สาม ปี
ครับ
นะฮะมูลค่าตลาดนะครับหรือว่า Market Cap เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหก ล้านล้านหยวน
อืม
นะ คิดเป็นดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบสอง billion ยู เอส ดอลลาร์ นะครับพูดง่ายๆว่าว่าว่า StarMarket เนี่ยมีมูลค่าตลาดเนี่ย ก็ใหญ่กว่า จี ดี พี ครับของของเราเนี่ยเกือบเท่าตัว นะ
ใหญ่กว่า จี ดี พี ประเทศไทยนะฮะ
จี ดี พีประเทศไทยเนี่ยนะครับก็อยู่ที่สิบหกจุดสอง
ครับ
ล้านล้านบาท
ครับ
ล่าสุดนะฮะ
ครับ
ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐนี่ก็เหลือสักสี่แสนกว่าล้านเหรียญตอนนี้นะฮะ
มันมันหดดอลลาร์แข็งนะฮะ
นะครับ ก็ครึ่งครึ่งเดียวประมาณสักครึ่งเดียวของของมูลค่าตลาดของไอ้อ่าอ่า
ครับ
StarMarket นะฮะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเข้ามามากมาเร็วแล้วก็แล้วก็เอ่อทั้งในเชิง เอ่อปริมาณและก็เชิงในเชิงของคุณภาพด้วย แล้วเราลองไล่เลี่ยดูนะครับว่า นะครับสี่ร้อยกว่าบริษัทที่จดทะเบียนอยู่มันมีบริษัทอะไรบ้าง
ครับ
นะ
ประเภทไหน
ก็ปรากฏว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองบริษัทเนี่ยเป็นพวกนะครับ New Age ไอ ที Company
อืม
นะครับก็คือบริษัท ไอ ที สมัยใหม่นะฮะนะครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นเราก็เห็นว่าจีนเนี่ยเน้นย้ำเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยมากมายขนาดไหน นะฮะแต่นะครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจ ว่ากลุ่มที่มีมากที่สุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองจาก สี่ร้อยกว่านะครับ ก็ก็เป็นเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียว สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งหมดนี่นะฮะ
ครับ
กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่ม Biopharmaceutical Company
อ๋อพวกผลิตภัณฑ์ผลิต
นะครับก็คือกลุ่ม Biotech ทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะฮะพวกเวชภัณฑ์พวกอะไรที่เกี่ยวกับ Healthcare ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็มีอีก เก้าสิบสาม บริษัท นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่อะไรครับเป็น High End Equipment Manufacturer ผู้ผลิต
อืม
นะครับเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็น High End ก็คือมีคุณภาพสูงเนี่ยนะฮะนะครับเยอะแยะเลยนะที่ที่ที่จีนเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเนี่ย ก็มีอยู่ เจ็ดสิบหก บริษัท นะ แล้วก็ขณะเดียวกันเป็น New Material Firm นะที่ผลิตวัสดุใหม่ นะครับตัวอย่างเช่นวัสดุที่มันสามารถใช้แทนเหล็กได้เหนียวยิ่งกว่าเหล็กไปร้อยๆเท่าแต่ว่าเป็นของเหลวนี่นะฮะนะครับ
ครับ
พวกกราฟีนพวกอะไรอะไรทั้งหลายเนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันนี่นะฮะ ก็ก็จะเป็นตัวอย่างของบริษัทนะฮะที่มีการเข้าไปจดทะเบียนอยู่ใน StarMarket นะฮะก็เรียกว่ารุ่งมากในช่วงเวลาเพียงแค่สามปีโตมาได้ขนาดนี้นะฮะนะครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่า NASDAQ มันแม้ว่ามันใหญ่โตมากมายมหาศาลเนี่ย NASDAQ เนี่ยมันเริ่มตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
เออตั้งเมื่อไหร่นะครับ
แน่ ก็ถือว่าเป็นตลาดใหม่ของสหรัฐอเมริกานะ
ครับ
NASDAQ นี่นะ
ไม่หา
นะครับ
หมาย
ก็ตั้งขึ้นในช่วงที่
หมายกับวอลสตรีท
นิกสันกำลังจะลอยตัวค่าดอลลาร์
อ๋อครับ
อย่างไม่ง่ายเลยนะประมาณสักปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบต้นๆนะฮะนะครับ
ไม่นาน ครับ
เพราะว่าวันที่สิบห้าสิงหาหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกาก็ประกาศไม่ให้มีการแลกเปลี่ยน ดอลลาร์เป็นทองคำอีกแล้ว
อืม
นะและหลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ยก็ลอยตัวค่าเงินอย่างเป็นทางการ ใช้ระบบ floating exchange rate ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ตลาดก็ปั่นป่วนไปทั่วนะและในช่วงระหว่างนี้นี่แหละ ที่ได้เกิดตลาด NASDAQ เกิดขึ้นก็ประมาณสักปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามวันนี้นะนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตลาดบรรดาพวกไฮเทคพวก เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะฮะที่ไม่สามารถรอเข้าไป ทำ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นนิวยอร์กซึ่งเป็นตลาดหลักได้ พอสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหจะเข้าไปทำ ไอ พี โอ เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญนะฮะ
<chuckles> นาน
ครับต้องรอเวลาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีนะครับ
ครับ
เขาก็เลยเปิดตลาดใหม่นี้ขึ้นเป็นตลาดทางเลือกขึ้นมานะฮะและต่อมาไอ้ตลาดทางเลือกนี่ก็เป็นตลาดที่มันไม่ต้องมีสถานที่ไงฮะ ก็ใช้วิธีการเทรดออนไลน์นะครับนะ
อืม
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยกรณีของ StarMarket เนี่ยก็เป็นตลาดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเรียกเรียกได้ว่าเป็น NASDAQ จีน นะ
อืม
คร่าวๆนี่นะฮะครับ
ครับ
ก็คือ นะฮะ พูดง่ายๆเลยว่านะครับว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ใน StarMarket เนี่ย นะครับเป็นบริษัทไฮเทคทั้งสิ้น นะครับเป็นบริษัทอื่นๆเอ่อก็มีอยู่บ้างแต่ว่าน้อยมากนะนะ
ครับ
แล้วจำนวนมากเนี่ยเป็นอะไรครับเป็น hard tech company ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะฮะนะ
อ่า
เป็นพวก hard tech นะ
หนัก
นะครับครับเอ่อก็ก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการพัฒนาเทคโนโลยี นะครับและก็ไม่ใช่เพิ่งจะให้ความสำคัญ อ่าหลังจากที่มีการตั้งไอ้กระดาน StarMarket ซึ่งเป็นตลาดลูกนะฮะใน
ครับ
อ่าในเซี่ยงไฮ้ Stock Exchange หรือว่า เอส เอส ซี อี นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยจีนได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย มาอย่างน้อยเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนะมีนโยบายรองรับเนี่ย ก็ตั้งแต่ผู้นำรุ่นที่สี่ นะครับเราคงจำได้ว่าหลังจากที่ผู้นำรุ่นที่สี่ขึ้นปกครองประเทศเนี่ย ก็เป็นช่วงที่จีนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ พอดี
อืม
นะครับ
ตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน
อ่าเพราะว่าผู้นำรุ่นที่สี่เนี่ยขึ้น บริหารประเทศก็ก็ก็ประมาณสักอ่าอ่าปี สองพันสอง สองพันสาม มันเนี้ยนะนะ
ครับ
จีนเข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย ในช่วง ปลายปีของ สองพันหนึ่ง ใช่ไหมฮะ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันหนึ่ง นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจีนก็ก้าวกระโดดขยายตัวในเชิงปริมาณอย่างมากในแง่ของอุตสาหกรรมนะ เรียกว่าถนนทุกสายของอุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ย ต่างเคลื่อนกองทัพทุนเนี่ยเข้าไปลงทุนในประเทศจีน นะครับอย่างยังไม่ขาดสายเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะนอกจาก มีความได้เปรียบหลายๆด้านในการลงทุนในประเทศจีนแล้วเนี่ยเดิมนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถเข้าไปลงทุนได้อย่างคล่องตัวไงนะแต่ว่าช่วงใหม่เนี่ยมันสามารถลงทุนได้ง่ายและมากขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าจีนได้กลายเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เรียบร้อยแล้ว และการที่จีนเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงจีนจะต้องปฏิบัติ กฎระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนภาคบริภาคบริการหรือว่าภาคการเงินเนี่ยตามที่ นะครับเงื่อนไขและข้อกำหนดของ ดับเบิลยู ที โอ ได้กำหนดเอาไว้นะครับมันก็เลยทำให้การขยายตัวในการลงทุนเนี่ยเข้ามาในจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นพายุบุกแรมเลย และจีนก็โตเป็นตัวเลขสองหลักอย่างมากมายและก็เป็นช่วงที่จีนเนี่ย เริ่มสะสมอะไรได้อย่างมากและอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ตั้งแต่ประมาณสักต้นศตวรรษที่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยประมาณเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย จีนสะสมรายได้ครับมากมาย
เป็นไงฮะตอนนี้ ได้อะไรมาเยอะแยะเนี่ยตอนนี้
เออจีนก็สามารถสะสมทุนสำรองต่างประเทศ
อืม
แต่เขาเรียกว่าก้าวพรวดพลาดเลยก่อนหน้านั้นมีไม่กี่แสนล้านเหรียญนะฮะ นะ
ครับ
ก่อนจะขึ้นมาเป็นกว่าสามล้านล้านเหรียญได้เนี่ยก็ใช่ก็ในช่วงนี้แหละเป็นหลักไมล์สำคัญเลยนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่จีนเองเนี่ยมีนักลงทุนต่างประเทศเข้าไปลงทุนมากมาย แล้วขณะเดียวกันจีนก็
อ๋อตรงนี้เอง
ค้าขายส่งออกไปมากมายแล้วก็เกินดุลการค้าอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็แน่นอนเลยนะมันก็จะต้องต้องมีเงินตราต่างประเทศเนี่ยไหลเข้าไปในจีนเนี่ยมหาศาลเลยใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
ทั้งผ่านเรื่องเฉพาะสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องการค้ากับการลงทุน ก็มากมายมหาศาลเลยใช่ไหมฮะนะเป็นไงครับ
ครับ
ต่างชาติเข้าไปลงทุนในจีนคุณก็จะต้องเอาเงิน ตราสกุลหลักเช่นดอลลาร์สหรัฐ เงินสกุลอื่นๆเช่นเงินยูโรหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินหยวนไงคุณถึงสามารถลงทุนในจีนได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
และคนที่สามารถพิมพ์เงินหยวนให้คุณรับแลกนี่คือใครครับคุณครับ
ก็ก็ก็เอยธนาคารกลางจีนนะฮะ
เออก็ People People Bank of China
ครับ
นะครับฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้เงินตราต่างประเทศมันไหลเข้าไปในประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะไปไหลเข้าไปในจีนหรือไม่ได้ไหลเข้าไปในประเทศเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะไปโผล่อยู่ในทุนสำรองต่างประเทศของของแบงก์ชาติไงนะ
อืม
แบงก์ชาติก็สะสมเรื่อยมาเป็นไงครับพอสะสมเรื่อยมาโอ้โหก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะจาก
ครับ
สองพันแสนล้านเหรียญเนี่ยขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็นทะลุเคยถึง นะ <laughs> ครับร่วมสี่ล้านเป็นสี่สี่ล้านล้านเหรียญในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะนะ
ครับ
นะครับก่อนที่จะลดลดลงมาเหลือประมาณสัก สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ล้านล้านเหรียญแบบปัจจุบันนะครับ ครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเมื่อจีนเปิดการลงทุนเสรีโดยเงื่อนไขของ ดับเบิลยู ที โอ ในช่วงเวลาที่ผมกล่าวแล้วเนี่ยเป็นไงครับ ในช่วงเวลาอีกประมาณสักไม่ถึงสิบปีต่อมาจีนก็ตระหนักนะฮะว่า จะให้อุตสาหกรรมจะให้การลงทุนการผลิตในจีนเนี่ย ขยายตัวเฉพาะในเชิงปริมาณอย่างเดียวไม่ได้ นะ
อืม
ต้องให้ความสำคัญต่อเรื่องของปัจจัยทางด้านคุณภาพด้วย นะครับฉะนั้นการที่คุณจะให้ความสำคัญต่อปัจจัยคุณภาพเนี่ย คุณต้องให้ความสำคัญในเรื่องอะไรครับคุณยินครับ
ต้องทำไง เออ ต้องให้เรื่องให้เรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่
ก็เรื่องของเทคโนโลยีไง
อืม
นะครับเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ไงนะและนี่เองก็เป็นไงครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายๆของผู้นำรุ่นรุ่นที่สามอ่ารุ่นที่สี่แล้วล่ะนะเพราะว่าผู้ผู้นำรุ่นที่สามอ่ารุ่นที่สี่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีหูจินเทาและก็นายกเวินเจียเป่าเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศตั้งแต่ต้นปี สองพันสาม นะฮะนะครับหลังจากที่เข้า ดับเบิลยู ที โอ ได้สักปีสองปีนะฮะนะนะครับก็ขึ้นมานะครับก่อนหน้านั้นคนที่เข็นให้จีนเข้า ดับเบิลยู ที โอ ได้จริงๆเนี่ยไม่ใช่ผู้นำรุ่นที่สี่นะคือจริงๆก็คือผู้นำรุ่นที่สาม
อ๋อ อ๋อรุ่นที่สามเป็นคนเข็นเข้านะฮะ
นะ ที่ ที่นำโดยประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินกับกับนายกรัฐมนตรีจูหลงจี
ครับ
โดยว่าอย่างยิ่ง นายกรัฐมนตรีจูหลงจีเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวด ในการผลักดันให้จีนเนี่ยสามารถเข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ ได้เพื่อเพื่อเป็นการประกาศผลงานในช่วงก่อนอำลาจากตำแหน่งไงนะฮะนะ
ครับ
พอรุ่งขึ้นปี สองพันสองนี่ทั้งคู่ก็ลงจากตำแหน่งของพรรคใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ก็คือเลขาธิการพรรคแล้วก็บุริบูโรอ่า standing standing committee ของบุริบูโรใช่ไหมฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นหูจินเทากับเวินเจียเป่าแล้วต้นปี สองพันสาม เนี่ยหูจินเทากับเวินเจียเป่าก็ขึ้นมา บริหารราชการแผ่นดินนะในตำแหน่งของประธานาธิบดีและก็นายกรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นพอมันผ่านไปประมาณสักใกล้ๆสิบปีเนี่ยก็เล็งเห็นได้แล้วว่าจีนจะต้องเติบโตในเชิงคุณภาพให้ได้ ฉะนั้นประมาณสักปี สองพันเก้า เนี่ยมันก็เลยเกิดคำว่าเลยนโยบายอะไรครับคุณนุ้ยครับ ปีสองพันเก้า
เออ
เนี่ย
สองพันเก้าเกิดนโยบายอะไรขึ้นมาอ่า
นโยบายครับจำได้ไหม ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วในรายการของเรานี่นะ
เออ เออนโยบายอะไรตอนนั้น
ก็คือ digital Digital China ไง
อืม
นะครับ ทำไมจีนให้ความสำคัญต่อคำว่า Digital China ในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ก็เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของของไอไอการใช้ระบบ
ทำไมครับ
สี่จี ไง
อืม
แต่ผมจำได้ว่าไอ้ สองพันแปด สองพันเก้า นี่ก็คือช่วงที่มันเริ่มมีบิตคอยน์เกิดขึ้น
อ่า
บิตคอยน์มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าคุณไม่ไม่มีเทคโนโลยีสี่จี
ถ้าไม่มี
คุณไม่มีเทคโนโลยีของไอ้บล็อกเชนเนี่ยเข้ามารองรับ
อืม บล็อกเชนเนี่ยครับ
นะนะฮะเพราะ สามจี เนี่ยมันมันมันทำบล็อกเชนไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ
ครับมันไม่เร็วพอ
นะ อ่าทำได้ก็รับมากใช่ไหมฮะนะฮะเพราะมันไม่เร็วพอไม่แรงพอใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับต้องเร็วต้องแรง
ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงฮะ สองพันเก้า จึงเป็นหลักในสำคัญนะฮะที่ทำให้จีนเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง ไอ ที เพราะเราเห็นแล้วว่า ไอ ที คืออะไรครับคือทัพหลวงที่จะบงการพัฒนาการในทุกด้าน นะไม่เพียงเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเรื่องสังคมเรื่องการเมืองเรื่องความมั่นคงเนี่ยขึ้นอยู่ ไอ ที หมดใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
ครับฉะนั้นแล้วปี สองพันเก้า เขาเริ่มเริ่มรณรงค์เรื่องเรื่อง Digital China นะครับ และข้อสำคัญครับผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ยเป็นไงครับ ก็ทำให้จีนเนี่ยพังงาดขึ้นมาเป็นอะไรครับเป็น เริ่มกลายเป็นประเทศที่อยู่ในแนวหน้าของประเทศที่มี อาร์ แอนด์ ดี ของโลก
อืม
นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะมันปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนตั้งแต่แผนพัฒนาฉบับที่
<chuckles>
สิบสาม ของจีน
ครับ
นะแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม เนี่ยก็เริ่มประมาณสักปี สองพันสิบห้า นะถึงประมาณ สองพันยี่สิบ ใช่ไหมนะครับ
ครับ
ตอนนี้แผนที่ สิบสี่ ก็คือครอบคลุมระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ สองพันสิบห้า เนี่ยจีนทุ่มเทเรื่องการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ยังไงครับคุณผู้ชมครับ
อืมมัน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 ก้าวกระโดดอย่างไรหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าจีนแต่เดิมเป็นประเทศล้าหลังเน้นเรื่องของการเกษตรนะฮะแล้วก็คนก็ยากจนค่อนข้างจะเยอะนะฮะอยู่ๆมากลายเป็นประเทศไฮเทคเฉยเลย <chuckles> มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยเออ
อ่าจีนแปรเปลี่ยน จีนแปรเปลี่ยนจาก ซี แอนด์ ดี มาเป็น อาร์ แอนด์ ดี ก็ในช่วงนี้นี่แหละ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยก๊อปก๊อปเขาอยู่นะ
นะครับ
ตอนหลังไม่ก๊อปแล้วนะ
แต่เพราะก่อนนั้นก่อนนั้นมันก็จะมีบางส่วนของอุตสาหกรรมที่ไปก๊อปเขาอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกที่มาลงทุนจากต่างประเทศคงไม่ได้ไปก๊อปเขาใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะถูกก๊อปมากกว่าใช่ไหมครับนะ
ครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ของของแถวไหนไม่รู้ผมเห็นสินค้าของที่ประเทศไหนก็ไม่รู้นะก๊อปของจีนแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับ
<chuckles> คือเลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบเรื่องรูป
อ่าเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มพิมพ์คำว่า made in China นะ
อะครับเลียนแบบเขาแล้วตอนนี้
ทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่อาจจะ made made ที่ที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนะ
ไม่รู้ครับครับทำทำรูปแบบคล้ายเขาเลยนะตอนนี้ไม่รู้เป็นผลิตภัณฑ์เลยเอ่อเรื่องพัดลมพัดลมเรื่องเครื่องเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยนะ
นะครับ
<chuckles> ไม่รู้ประเทศไหนอะไปต้องไปเปิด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 ดูกันนะครับ
ครับ
<chuckles> ครับ
ฉะนั้นรูปธรรมที่ปรากฏออกมาก็คืออะไรครับก็คือจีนเองได้ ตั้งงบประมาณทั้งของรัฐและเอกชนส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทนะฮะ
ครับ
นะครับเพื่อ ลงทุนพัฒนาเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี
อืม
นะครับอันนี้สำคัญมากนะถ้าคุณไม่มี อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยคุณไม่ไม่สามารถเปลี่ยน ซี แอนด์ ดี เป็น อาร์ แอนด์ ดี ได้หรอกครับนะ
ครับ
ปรากฏว่าในปี นะครับในปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับหลังจากที่เริ่มต้นไอ้แผนแผน สิบสาม ได้สักปีสองปีนี้นะฮะ
ครับ
จีนทุ่มเทงบ อาร์ แอนด์ ดี ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านล้านหยวนต่อปี นะครับเอ่อแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการขยายตัวเนี่ยฮะ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้น และหลังจากนั้นเนี่ยงบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี ของจีนเนี่ยก็ขยายตัวเป็นตัวเลขสองหลักตลอดนะฮะจนถึง สองพันสิบเก้า ช่วงปลายๆของ สองพันสิบสาม เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น สองจุดสองหนึ่ง ล้าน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 หยวนนะฮะ
อืม
คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับงบ อาร์ แอนด์ ดี ของจีนนี่นะฮะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้างบ อาร์ แอนด์ ดี ของคุณเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เนี่ยแสดงว่าคุณ อยู่ในระดับเดียวกับประเทศพัฒนาแล้วนะ
อืม
ที่ได้ลงทุนเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับนั่นคือแนวโน้มนะครับนะที่ทำให้จีนเองเนี่ยและข้อสำคัญครับจีนไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะเรื่องการพัฒนา Applied Research หรือว่าหรือว่า การวิจัยประยุกต์อย่างเดียว
อืม
ยังให้ความสำคัญต่อการลงทุนทางด้าน Basic Research เนี่ยอย่างจริงจัง
โอ้มันเป็นไง Basic Research เนี่ยอาจารย์
นะครับ อ่าก็คือไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของ STEM อะไรพวกนี้ไงนะ
อ๋อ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 ส่งเสริมนักเรียนนัก
คือมันไม่ใช่ว่าคุณเอาไปทำมาหากินในในเชิงพาณิชย์อย่างเดียวไง แต่ว่ามันเป็นต้นตอมันเป็นมันเหมือนมันเหมือนมันเป็นฐานรากของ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 เทคโนโลยี
ครับ ของของการวิจัย
นะครับอ่าที่ที่คุณมีฐานรากอันนี้แล้วเนี่ยคุณจึงสามารถที่จะต่อยอดได้ไง
ต่อยอด ครับ
และนี่แหละคือสิ่งที่ยังเป็นเอ่อเอ่อความโดดเด่นของสหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าบรรดา basic research ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนคงเท่ากับอเมริกาได้ นะครับ
ครับ
เพราะว่าบรรดามหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกาเนี่ยโอ้โหก็ลงทุนด้านนี้อย่างมหาศาลเลยเพราะว่า professor เนี่ยไม่ต้องคำนึงถึงว่าทำวิจัยออกมาได้แล้วมันเอาไปทำหากินได้หรือเปล่าไงนะ
ครับ ครับ
อ่ามันไม่เหมือนบริษัทใช่ไหมฮะเวลาคุณจะลงทุนวิจัยคุณก็ต้องรู้ว่าทำแล้วเนี่ยคุณเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมนะคุ้มค่าไหมนะแต่ถ้าเป็นมหาลัยเนี่ยถ้าคุณมีงบประมาณนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหาจากแหล่งไหนก็ตามนี่นะฮะอ่ารัฐบาลช่วยเหลือก็ดีหรือว่าสามารถระดมทุนจากอะไรต่อไม่อะไรได้เนี่ย คุณก็มาลงทุนทางด้าน Basic Research ได้ซึ่งจีนก็เลยเห็นแล้วจีนก็เลยเป็นไงครับ ก็เลยทุ่มเทลงทุนใน Basic Research เนี่ยถึงปีละ นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่ากว่าล้านอ่ากว่ากว่าอ่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ห้าร้อยล้านหยวนนะ
อืมครับ
นะครับ ก็ถือว่าเออหรือว่าคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี ทั้งหมดนะที่อยู่ที่เอ่อ สองจุดสองหนึ่ง ล้านล้านหยวนในปี สองพันสิบเก้า ที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะนะครับ
ครับ
และข้อสำคัญคืออะไรครับก็เขาบอกว่าเนี่ย การที่จะมี อาร์ แอนด์ ดี ที่ดีได้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องต่างๆเป็นตัวกำหนดอยู่อย่างน้อยเนี่ย สี่ห้า เรื่องด้วยกันเช่นอะไรครับ
อะไรบ้างอะไรบ้างที่จะกำหนดไอ้ปัจจัยนี้
หนึ่ง นอกจากคุณมี Basic Research Back up แล้วเนี่ยคุณยังต้องมีอะไรครับ
ครับ
คุณจะต้องมีคำว่า Original of อาร์ แอนด์ ดี
อ๋อเป็นยังไง original
ก็คือเป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่คุณคิดเองเนี่ยไม่ใช่ประเภทแบบแบบอ่าไปไปเรียนคนอื่นไปเรียนแบบแบบอย่างคนอื่นได้ใช่ไหมครับนะ
ครับเดี๋ยวนี้บางประเทศเนี่ยเลียนแบบแล้วเดี๋ยวนี้
ก็คือมันมีต้นตอมาจากของคุณของคุณ
ครับ
และเมื่อมันเป็นต้นตอมาจากคุณคุณก็สามารถไปจด patent ได้ใช่ไหม
อืมครับ
นะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่คุณคิดเองคุณไปจด patent ได้ไหมครับคุณสุยศครับ
อืมไม่ได้นะครับ
เขายอมไปจดไหมครับนะ นะ และและนี่เองนะครับมันก็เลยทำให้การจด patent ของจีนเนี่ยก็ก้าวกระโดดอย่างมีนัยสำคัญเลย
อืม
นะตั้งแต่ในช่วงไอ้ไอ้ไอ้แผนสิบสามที่ผมกล่าวถึงนี่แหละตั้งแต่มีนโยบายไอ้
ครับ
Digital China และเสริมด้วยเลยครับเสริมด้วยนโยบายสำคัญมากคือเลยครับ Made in China สองพันสิบห้า
อืมตรงนี้สำคัญนะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงกลางๆของเอ่อก็เป็นช่วงต้นๆของรัฐบาลภายใต้ผู้นำชุดที่ห้า ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงนะฮะนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่ามันจะมี การรับลูกเนี่ยเป็นช่วงๆมาอย่างต่อเนื่องนะที่ทำให้เห็นถึงพัฒนาการของเอ่อเอ่อเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของจีนนะครับ